โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยครับกลับมากับ Acapital อีกแล้ว วันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง เคออส กับอะไรนะ
รับเต็ด
ดักเน็ตสายโม่กองใช่ไหมรู้สึกว่าจะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นเขาเรียกว่าไงนะ
ดิแทมไหมดิแทมไหม
เป็นสาธิตสาธิตการเจอกันในรอบล่าสุดนะที่เป็นแชมป์นะ
ไออิมแพคมันเตอร์นี้
ใครเริ่มก่อนไหม
อ่า ใครใครเริ่มก่อน
สตาร์ใช้บูแบบนี้คืออะไรอะ
ใครเริ่มก่อน
เรียบร้อย เคออส เริ่มก่อนเริ่มได้นะ
มอนเตอร์อิมแพคมอนเตอร์นี้
จำลองกันเลยทีเดียวนะว่ายังไง เคออส ได้ที่สองนะไอ้โม่กองได้ที่หนึ่งนะใช่
รอบชิง
เฮ้ยรอบชิงใช่ถูกต้องจำลองรอบชิงนะ ทางนู้นก็รอบชิงเหมือนกัน จริง ที่หนึ่งที่หนึ่งบาโซเล่ที่สองสตาร์แต่ไม่ใช่สตาร์แบบนั้น
สตาร์ อ๋อไม่ใช่สายอะไรสายอะไรสายสายเบ้เหรอ
<laughs> เออไม่ไม่เขาใส่ใบเทคเขาไม่ใส่
เปลี่ยนทำไม ไอ้ดาดากอนฟอร์สตาร์ยังเก่งอยู่ไหมครับ
นี่เก่งยังเก่งอยู่นะ จะติดแอนเทสไง
นี่
เออทำพี่นี่ใส่ซาลิรีบจ่ายนี่แต่มิกกูจะซื้อโกโปรแล้วเนี่ย
ได้ต้องต้องจ่ายก่อนวันเกิด
นั่นแหละเล่นได้ละ
เซอร์ไพรส์สิวันเกิดจ่ายครบ
เอาเร่งหน่อยเร่งหน่อยนะเร่ง speed ได้ก็ดี จะได้ถ่ายสปิน
มา
อืมผมก็อยากเล่น
ผมลองเปลี่ยนสายดูมาเล่นสายสายนี้แบบไม่ใช่สายบีแล้วไม่ใช่สายไก่แล้ว
ไม่บาสพี่ถามจริงแม่ให้มาหรือเปล่า
ไม่แต่ขี้เกียจเล่นแต่โรบอก
มาบ้างจะได้คือเขาเล่นบอร์ดเกมกันช่วงเย็นไงคือเขาไม่ได้เล่นการ์ดเลย
เอาเมื่อกี้ใครชนะ
นะโอเคไหมโอเคไหม
ครับ
ไม่
มาหน่อย
ต่อดอ
บ้านชอบเล่นแต่โรบอก ดูเขาเล่นสิติดไปเลยอะแบบ
ชาร์จจั่ว
มุกกุดอะ
ไหนวะ
มาเล่นบอร์ดเกมบ้างลอง
หนึ่งจุด เยอะมาก
มันมันมามินิพี่เดียว อย่างเดียวพี่นัดสี่คนมันเล่นไม่ได้ มันต้องสี่หรือห้าบางอย่างอะเออ จะเลิกแล้วเนี่ยรำคาญใจ
หมดเด็กก่อนนะใช่แล้ว
skill หาเวทใช่ไหมครับ หมดแล้วใช่ไหมครับ
ชี้ตัวเองเปิดสาม
หมดเถอะ หมดเถอะ
เฮ้ยหาสองเลยเหรอ
ผม
บ้านะ
ไล่นะ
อ๋อโกงใช่ไหม
โกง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  โกงโกง
หนึ่งวันนิ่งครับ
คอ
ไม่ยังไม่ได้ทำอะไร <laughs>
กอดไนท์เตรียมหนึ่งหน่วย
เนี่ยครับอ่าด้านขวาเขาก็เป็นคุณไทม์ไทม์นะครับ ที่เราได้แปะหน้า Facebook เข้าไปจำนวนมากเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวนี้เขาคือเขานะ
หมดแล้ว
เดี๋ยวเราจะแสดงภาพให้เขาดูอีกทีนะว่าเขาคือ คือ
ทำไมถึงยาวนะ
imposter นะครับเขาคือ imposter
โอ้เป็นจุดตัว
ไม่ต้องใหญ่
ใช่ไหมครับคุณมิก
เป็นสิบเท่าไหร่
ใช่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 
เขาคือ imposter เปล่า
yes
ผมว่า black นะครับ
เป็นสิบแล้ว
เนี่ย black black
มันมันดำขึ้นเหรอ
นี่ไง black
ดำโคตรเยอะเลย
black มาถึงเสื้อมึง
อ่าแบล็คแบล็ค
<laughs> black black
อ่ะคุณอะไรไป
เทสร้างห้องกี่คนอ่ะมุยไม่เล่น
แล้วแต่
มึงชัดตัวก็ได้
เล่นกันดีตอนค่ำไม่เล่นแล้วทอมแอนเจอรี่แต่ยังอยู่ในจีมันเลย
ไม่เรายังเล่น Tom and Jerry ครับ เดี๋ยวเราจะ stream Tom and Jerry โชว์ด้วย
ป่ะเอกเปโต้เอ็ก
กิว
ไม่เอ็กครับ
จอย
เราเล่นเลย
เขาเขาจ่ายเหรอครับ
เขาไม่จ่ายแต่เราอยากเล่น
แต่เราอยากเล่น
มาดี
อุ้ย ถามว่าเล่นอะไรเล่น Buddy ไปก่อนภาคใหม่เปิดแล้วเนาะเปิด
นี่ผมลองเล่นอันนี้
เปิดเริ่มแล้วเนาะ ทำไมครับพี่
เพเลิกไหม
อืมไม่เอาดีกว่าไม่คุ้มเลย
ไม่ซื้อด้วยครับ
รอบีทีเนาะ
เพราะว่าทีดีนี่ยังไงก็เกลียด
แต่มันต้องใช้โล่บีที
เออต้องใช้โล่ก็กล่องเดียว ทำไม หรือหรือมึงใช้โล่ในทีดี
มันไม่ให้โลเขียวมานะบูธนี้ หรือว่าโลเขียวกลายเป็นของเลแล้ว
โอ้ เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมไอ้ยูจี้
ไอ้ยูจีมันเริ่มเล่นเล่นแล้ว
มันเริ่มมันเริ่มขี้อวด
เริ่มห้าวแล้ว
มันตอนตาใจอะมันถามว่าอยากน้องชอบรถอะไรน้องจะเอาแลมโบจะเอานู่นจะเอานี่ ไม่ได้ ดราก้อนฟอร์ด แล้วก็
ไม่น่ารอด
เกตโต
คิดเหมือนกัน
ยึดตัวเอง
จับไป
ไม่น่ารอดเหมือนกัน
คุณไว้เกตคุณเยอะ
แม่จะสามสิบใบแล้ว
หนึ่งสี่เขต
อ๋อกลัวกลัวกลัวจะไม่ได้อะไรที่มันดีกว่านั้น
ตาย
ใช่ไหม
ไม่ทำลายได้ไหม
ทำลายได้
ไม่แล้วไม่มี skill อะไร
สกิลลดสองตลอดกาล
อืมนั่นแหละ <laughs> ยำระเบิดเลยกัน สองใบ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาตัดเวทตัดเวท
อ๋อ อืมเดี๋ยวพี่ไม่เป็นไร ลุยลุยลุย
แบ็ค
เฮ้ยคุณเลอออกกล้องเรียบร้อยครับ
นานี้ มาดิ
สี่
เอฟ บี
ยูนิค
ไปที่
เออช่วงนี้หลังจากคุณทำทำไม่มาก็ธัญเทพโปรมากช่วงนี้
แบ็ค
คนดังไงคนดัง
แบ็ค
มานี่
คุณทำถ้าคุณจะ
ขอ
เลิกจริงๆก็จะบอกว่าเด็กคุณมันแพงมากๆเลย
ตีไหนตีกลาง
คนหาแบบ ของเยอะมาก
สิบเก้า
แต่
ขายซะตอนนี้
บูดีสี่กลาง
แนะนำ ถ้าคิดจะเลิกจริงๆนะครับ
เข้าไป เหลือเจ็ดเหลือหก
ได้ชาร์จหนึ่งไลท์กี่จั่ว
เฮ้
สอง
สอง
จน
ทำอะไร
ที
ช่วยบอกหน่อย
มันบอกว่าอะไรทำลายอะไร
ถูกนำมือแบบ
ไม่ไม่ไม่ไอ้ใบที่ขึ้นมือเมื่อกี้
แล้ว
ทำลายหาอิมแพคเอ้ยหาอิมแพค
ทำลาย มังมอนเตอร์หรือว่าอะไร
มังกรดำ
ทำลายเอามังกรดำเลย
โอเค
สี่ห้า
เอาไป
คุณเดียจะขัดอะไรสักอย่างแน่ๆเลย
อ่า
โอ้
จังหวะนี้ ลดเกต
เบาสุด
อืม
มาดิ
ให้ด้วยให้ด้วย
โคนี่
อะไร
โคนี่
ตัวโซ
ดับเบิลดึงไป
จะดึงจะดึง
โอ้สาม
ไม่ใส่เกียร์
เหลือสาม
เอ็ก
คนเจ็บ
เอือ
มัน
ผ่าน
อ่าใส่ปุ๊บเทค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 ในสนามเปล่าไม่ใช่
ไว้ไม่น่าเล่นงาน
นั่นอะไรอ่ะอ๋อ อ๋อ ไม่หมดกองแล้วเดี๋ยว
หนึ่งตัว
มือมันไม่ขาดจริงอะมังกรดำ
เดี๋ยวนะ
อ๋อ no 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 ค่าเท่ากันแต่ไอ้อันนั้นก็คุ้มนะ
เริ่มก่อน
สองใบ
ไม่แล้วอันอันนั้นไม่ใช่เทคเหรอตัวนี้ลง
ไม่ใช่ใช้แล้ว
อ๋อใช้ไปแล้วใช่ไหม
ประกาศ
เอ๊ะอะไรเนี่ย
คอคอ
สุดยอด นี่เด็กโคตรก๊อตผมบอกเลย
ตัว อร่อย
เฮ้ย บ้าเอ้ย
สุดยอดเลย
เหลือเก้า
ก็โม่เยอะอยู่อิมแพคอยู่
อ้าวชิบหายแล้วไม่มีอิมแพคอยู่ในเกต
ผ่านไหมเนี่ย
ไม่แน่
ฮะ
เดี๋ยวก็จ่ายโดน
ผ่าน ไม่มีอะไรเล่น
เฮ้ย มั่นใจป่าวว่าชาแอนโดอะไรไป
มั่นใจ
เก็บเอาไว้นะสามใบมันต้องเจอ
ไม่ ไม่มีอะไรเลย อะไรเราไม่มีอะไรเลย
จำไว้ดีเดี๋ยวไปจ่ายเกตที่ชาแอนโด
หนึ่งที่
สแตนเหลือเจ็ด
อ่า ถ้าไม่มีอะไรจะเล่นได้
ตานี้คือตา
เจ็ด
บ้านะ
โอ้โห เยี่ย
ผ่าน
จั่วทำไมสองใบมัน
สี่ ผ่าน
มาเล่น
แบท
อืม
โอ้โห
จ่ายคอร์สไหมไม่ต้องหรอ
ไม่หมายถึงอ่ะ
นี่
เอ้ยโอ้โห
อ๋อใช่ แล้วก็ทับตัวเองไปเนาะ
แล้วทำไมมีเราแย่
มีอะไรอ่ะ ไม่ชาร์จผ่านเลย
เก็บสองเนาะ
อันเนี้ย ไม่บอก
แล้วก็เวทเนี่ย ได้อะไรบ้างครับ
ไลชัดชิว
โอ้ยเด็กรัวขนาดนั้นเลยเหรอจั่ว
โก้ตีตัวไหนเข้าบ้าง ไม่ได้ขอบยังยัง
แปดไหม
อย่าง
แบทเทิล
เหลือหกเหลือห้า
คู่ตึงๆนะขอสักสอดสักทีบ้างนะไม่
เหลือ
ไว้จะชนะแบบนี้ด้วยหนึ่ง
ค่อยได้เจอคู่ตึง
ไปไม่ได้
หนึ่งใบ
เดี๋ยวก็ต้องมีแจ็คขึ้นมา
สกิลบัต
อืม
เหมือนเหมือนเด็กมาเล่นด้วยเป็นไงล่ะ แค่หนึ่งสงครามหนึ่งที่แต่
ตรง
ทำได้ต่อปะ
แฝงอย่างเดียว
จริง
ชาร์จแอนด์รอ
ก็ได้
ขอ ต้องจ่ายให้ติด อืม
สองหมื่น
เหลืออีกสองใบ
เออรู้นะ
ขอที่นี้เฮ้ย
เอ้ยแจ็คมาแล้ว
เฮ้ยอันนั้นใบช้าหรือเปล่า
ไม่บัดดี้กิฟ
ไม่ใช่เออใช่ไหมวะไม่รู้
แล้วก็ฟรอย
คิดดีๆนะ
ดูเขาบ้าง
ถ้าเจอก็ก็ก็ดีแต่ถ้าไม่เจอก็ก็ดี
เจ็ดคลิ
กดไหน
แปด
เอา
สุดยอดไปเลยบัดดี้บัดดี้นู่นนู่นหาบัดดี้นู่น
แปดคลิเออ
อีกใบหนึ่งไหมสามใบ
ครับ
โอ้ลดเกต
ไม่ไม่เอาตัวละครตัวละคร
เก้าคลิ
จบแล้วโอ้ไม่น่าเลย
ไม่มีกี่หน่วย
ผ่าน
มีเก้า มีเก้าใช่
อ่าไม่มีเลย
ไม่มีสักใบเลย
ไม่ต้องลุ้น
เอ้ยมันก็ครึ่งเด็กแล้วนะ
และ
ไม่หรอกมันอยู่อีกครึ่งหนึ่งต่างหากไง
เก้าคลิใช่ครับ
ไม่รู้
ใบละใบถ่าย
หนึ่งที
อืม
โอ้โห เริ่ม ตีห้ากีกลาง
การจั่วเรนโบว์
ตี ตี
แล้วไปอีกสอง แล้วไปอีกสอง
ตีหนึ่ง
ยิงหนึ่ง
ตีหนึ่ง
แปดเก้าเมื่อกี้บอกไว้มือแบบไม่เสีย
เดี๋ยว พอดูเปิ้ลหนึ่ง
โอ้โห
กด
พี่ตายละมันตายละ
ตีหนึ่ง
เอาจริงเหรอโอเคก็จบแล้วครับกับอ่า
มีอีก
อ่าเกมแรกนะเราดูเกมถัดไป
เปลี่ยนร่าง
โอเคก็กลับมากับเกมที่สองนะเป็น
ขาอยู่ค่ะ
Darkness เริ่มก่อนนะเริ่มได้เลยบรรยากาศตึงเครียดนะเราต้องรอดูกันต่อไป
ดักเลน
นะครับชนะได้ถ้วยน้ำพริกใช่ไหม
คอนโซเล่โซเล่โซเล่ขาคู่
ยกเลิกการขอ
เรียบร้อย
ทิ้งหนึ่งใช่ไหม
ก็ไปเลย
ไปหมด
บอลอ่าบอลโตเลย
ซื้อมาแล้วเหรอ
มีใบเดียวไม่ใช่ไล่
ไปยืมเพื่อนมา
อ่าไม่เชื่อ
ยืมแพ้มาไม่มีเหี้ยเลย
เอ้าเชื่อดิ
เดี๋ยวมันมายืมมันได้มาเพื่อกันคอมมาได้ยังไง
เกตหนึ่งไลท์ เป็นสี่
ไม่ไหว
ห้าสิบเก้าบาท
บัญชี โอกาส
อะไรเลือกครบงานนี้เลือกครบงานนี้
ไม่
ไม่เลิก รับไม่ได้ว่ะ
เคยแล้ว
เลิกคบนานแล้ว
โอ
ไล่นี้หานี้
้
ขึ้นมือ
แล้วก็หา Impact ใช่ไหม
ไล่ หาขึ้นมือ
แต่คุณยังไม่มี Impact ในดอกนะครับ
จ่ายหนึ่งไลท์ใช่ไหมเกต
เขามีมือไปไงล่ะ
เหลือเฟือ
ใช่เหรอ โอ้โห นายคิดผิดแล้ว เขามี
บ้าล่ะ
ห้า
อะไรกัน
ห้าใช่ไหม
หรือว่าเขาชนะไปแล้ว
ห้า
ใช่
เป็นไปได้ไม่ได้ไม่ได้
เป็นตัว
โอ้โห ไม่จะพูดเลย ไม่ได้เปลี่ยนนะ แบบเดิมเป๊ะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย แบบเดียวกับเมื่อกี้เด๊ะ
เวทเต็มเลย
ไม่ใช่
ๆอะไรไม่แพ้ได้แค่อะเจอกันเทสไปดิ เอาเมื่อกี้เห็นยกเลิกการคอแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันมีสองรอบไอ้เกตมันเยอะเกต
กูกะไว้แล้วเชียวมึงชนะจริงๆด้วย
กูน้ำลายกระชุย
เขาชนะไปแล้วเหรอ
ใช่ไม่ใช่ไปแล้ว
เขาเล่นลิ้นกันเหรอ
ก็สอง
ไล
อ่า คุณไม่ใส่อบิเกลด้วยเหรอครับอบิเกล overturn นะครับ
ได้
โอ้เขายังใส่นะใบหนึ่งอะอย่างน้อย
ใบเดียว
ดี
เอามาประดับเด็ก
ถือว่าทำดี
อะไรจะกันขนาดนั้น
มา
ครบยัง
จริงมีการสบตากันเรียบร้อย
ไอเต๋าไม่น่ามาแล้วไอเต๋าไม่น่ามา
สบตากันเรียบร้อย
ก่อน
สอง เออไปนอกเฟส
เออกูว่ามึงทำยี่อะไรมึงทำมึงทำอะไรของมึง
แล้วไม่ตีอ่ะเมื่อกี้
ใจจริงๆเลย
ตีไม่ตีอ่ะ
ไปสายสองไง
เออ
มันก็ตียังอ่ะเมื่อกี้ ตีก่อน final phase
มันโง่เมื่อกี้
เอามันไม่ตีอ่ะ
อ่ะยิงสาม
อ๋อ เปิดเลยบนสุด
ตัวแรกสาม สาม
มัน
เมื่อกี้ไม่ตีเหรอเออ
ก็ค่อยตีอิมแพกไง
ไม่แล้วอ๋อเออใช่ใช่ใช่
มันตีสองทีมันก็โง่เกิน
เดี๋ยว โอ้ที่ทำไมไม่ได้
ใช่ไหม
คล้ายๆผม
ตีขี้เก้า
โอ้คุณ รับไม่ได้ คุณต้องใช้ไม้ตายของคาสุคุเพื่อเรียกไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่า แข่งในช่วงดอกลงคอลงมา
ไว้การ์ด ดูของในของเอง เจ็ด จ่ายไว้
โอเค
หนึ่งหก
ดูดิดิกเล่นง่ายแบบนี้มันได้แชมป์
โอ้
เล่นง่ายเลย
แล้วมันมันได้แชมป์จริง
นิดเดียวเองก็พอมาแล้วโคตรทน
เออ แล้วลิสไม่ได้มีของเก่าอะไรเลย ของใหม่ล้วนเลย แบบนี้เลย ได้แชมป์
ไอ้เจ๊มันตีสามรอบอ่ะ อันนี้ตีสองรอบกัดแล้ว
ยกเลิก
สงสาร เหี้ยจังเลย
ได้ สอง
เก้า
เออ
ดับเบิล
เดี๋ยวเดี๋ยวศพนี้ก็สบินเลยแล้วกัน เพราะเดี๋ยวมันจะเย็นเกินไปภาพมันจะไม่สวย
ดับเบิลสองที
เล่นกันไปหรือเปล่าเล่นโง่ไปหรือเปล่าเนี่ย
โบกา
หก เก้า
ขึ้นมือไปนี้
เฮ้ยชามพร้อมตั้งรับอย่างเดียวจ้ะ
ตั้งรับเหรอ
ใช่ หมายถึงไม่การอะไรทั้งสิ้นไงล่ะ ใช้ตัวเข้ากระแทกไงล่ะ
ไปตีขี้กลาง
ตามมา หนึ่งเก้าลบสองแล้วเจ็ด
ใส่คอ
ก็อย่างไรเอา ขึ้นมือมันเอาเลือกอะไรเอาขึ้นมือหรือเข้าเกต
ไปสี่ขี้
แปด
จริงๆมันลดสองหน่วยนะ <laughs> มีไหม กระเจียว ฆ่ามัน
ไม่ว่าหรอกไปเล่นสายลุกดีกว่า
กระจก
ฆ่ามัน
ไปตั้ง
ฆ่ามัน
ห้าเลยนะไม่ไรเจ็ด
ไปหนึ่งก็เอาใช่ไหม นั่นไงของก็ดีใช่ไหม
มันใช้ทางว่ะใช่ใช่มันใช้
อะไรไม่แพ้ทางอะไรเลย
ไปปิดเด็กดูไปปิดเด็กห้าเขาแรงกว่าเดิมคือว่าเลย
สาม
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 อันนี้ใช้กับเด็กปัจจุบันได้ไหม
ได้
สายใหม่ไอ้เด็กใหม่
มึงอ่านว่าไง world มันจะ
จั่ว
world มัน
เอเดนเล็กได้ไหม
ไม่รู้มันนับเป็น world ไหม
เออตายตาย ว้าไม่บอด
ไม่ใส่แล้วไม่ตายผ่าน
เซฟไงเซฟเซฟ
อ๋อแกไปเล่นงานนี่หว่าพี่นัท แกไปเล่นงานดนตรี
ออสตา
อุ้ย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 
อ่า
โอ้ไหนบอกไม่ใส่โอ้ผู้ชายคนนี้มัน
บอกว่าใส่ใบเดียวแต่ว่าใส่ใบเดียว
อ๋อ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 
ใบเดียวโคตรเก่ง เอาเริ่มก่อนดิ
ไม่หรอก
เอาสิครับ
มันจะมีอะไรดี
ไม่หรอกขี้เกียจเลยอะ
มาแล้วนี่ไงขอเข้าไปเล่นดนตรี <laughs> โอ้ยเกียร์ดิวหันมาไม่ใช่ <laughs> มาในชุดทักซิโด
สามสี่
กูเล่นจะไม่มีอะไรของบนบอร์ดแล้วนะครับหมดเที่ยงแล้วนะครับ
ซ้าย
เล่นอะไรได้
อุ้ย เอาละครับมีน้องถามมาอีกแล้วนะต้องมีนะโอ้พี่ครับทำไมเขาไล่ final phase ในช่วงยังไม่ final phase เลยอะครับพี่ครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้คือไม้ตายเคาน์เตอร์นะครับมันเป็นไม้ตายเคาน์เตอร์ครับแล้วก็อ้าว final phase พี่มันก็มีเคาน์เตอร์นะบางอันอะแต่ว่า final phase มันมันใช้ในมัน final มันเป็นไม้ตายจริงใช่ไหมแต่ counter call เนี่ยมันเป็น
มันถึงได้ไหม
ช่วงไหนก็ได้นะ
มันถึงได้ไหมสัตว์
อ่านเออ
กูถามมึงไง
เออ
มัน มันข้าม turn ไปเลย
เกินไปเปล่า
อ่า เหี้ยหมดหมด
โดนใบเปล่า
ไม่โดนใบ
เออได้
ไม่โดนใบเออเออ
เอ้ยโดนใบแต่ไม่โดนยิง
อ่ากูใบ
แต่ใบแค่ตอนยิง แล้วก็หาย
ใบอะไรอีกขึ้นมือ
แค่นั้น
ลงดอก
เออ
มึงอะไรมึงอะไร
กูงงอะไรวะเออกูโง่เอ้ยขอโทษ ทีนี้แหละกูทำไงต่อ
เฮ้ยต้องประกาศว่าเธอแทรกไปเลยก็ได้จริงๆ
ไม่ตอนมันตอนมันใช้เอ่อคอมือ
ตอนคอ ตอนแข่งของเกต
ใช่
เออใช่ ใช่ป่ะ
ใครเจ้าของเธอน่ะ เก่งเรือมาผ่านเอ้ยละเล่นไป เมื่อกี้ถามตอน call cost ใช่ไหม เนี่ยพอตอนตอนเคาน์เตอร์หนึ่งเคาน์เตอร์อันนี้อันนี้จ่าย call cost อันนี้ประกาศแทรกแทรกได้เลยเพราะมัน run สอง step ได้อยู่เอ้าน่าจะไม่มีปัญหาเล่นไป ไม่ไหวแล้วแหละดูทรง ไอ้นี่มันไปแล้ว ใบเดียวในโลก
เริ่ม
อืม
อ่าตีกลางหนึ่งที่
ผ่าน
เหลือ
เข้ามาเนี่ย
ผ่านอะ
เข้าเข้าเข้า
ตีกลางหนึ่งคิ อันนี้กี่คิ
เมน
สาม
อ๋อ ลบสอง เหลือเก้า
เออเหลือเก้าคิดอะไรวะเหลือแปด อ่าทีนี้ตาย
เหลือรอบเหลือรอบ
มันลืมมันลืม ตีกลางสี่คิ ก็เข้าก็เข้าสอง
เหลือสี่
แล้วก็
นี่
ไม่นะบอกว่าเหลือสี่คน
เป็นกลางสี่มันลดไปแล้วนี่ก็
หก
แปดเจ็ดหกถูกต้อง
อ่ะได้เกตก่อนสกิลทำงานทิ้งจั่วผ่านเทิร์น
ข้าม
เทศมากกว่าใต้เลย
โอ้ my god
แปด
คุณจะได้อยู่ได้ชัวร์โอ้ my gosh
หก
พี่ไม่มาเล่นเลย ฝนตกหนักที่หมายว่าไม่เล่นไหม
ดีแล้วก็โควต้าเล่นบาสมึงอยู่ในวันที่ฝนตกอะ
ไม่โฟโต้วาผมเล่นวันศุกร์
โคโต้
โฟโต้
โควต้าอย่างเงี้ย
เออโควต้าผมเล่นวันศุกร์กับจันทร์พารากอนคลาส
แบ็ค สี่ข้าง
เมื่อวานวันศุกร์ผมก็ไปเล่นไปเล่นตอนฝนหยุด
ไม่ไม่เกี่ยว
ลิงก์ที่กลางแสงว่าอยู่
กลับทุ่มหนึ่งเมื่อวาน
เล้งดีกลางด้วยอ่ะ
อ่ะยกเลิกไป
ลิงก์ที่กลาง
กัน เข้าโซ
อ๋อใช่ใช่ยกเลิกทำงาน มันเฟดลูก เรียบร้อยท่าใหญ่ ท่าใหญ่อีกตัวนึงเดี๋ยว
ไลท์คิดมันจะ
นี่จริงๆเอานี่ก่อนก็ได้ ใช่ไหม เนี่ยนี่ skill อ๋อแต่เกตใช่ไหมจ่ายก่อน
ลิงก์ห้า
เรียบร้อย
ห้า
รีบๆยิงก่อนนะ
เหลือสาม กันไม่ได้ก็แตกดิ
ที่พอดี
เออตาย
ทำหมดมือ
เออตาย ไม่ไหวว่าไม่ใช้ทางจริงจัง เดี๋ยวลองเล็กนี้ดูบ้าง
ขึ้น กระจอกช่วยไม่ได้เอง
ขนาดว่าไม่ได้เล่นนาน ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว <laughs> อย่าไปหมุน
พอมารีติก้าแล้วอยากเล่นนีโอสวายเลย มันรีใบเด็ดมา
อะไรอ่ะ
มันรีใบเด็ดมาติก้า
ทำไม อยากเล่นอะไรก็ได้แต่นายต้องมีตังค์เพื่อนใช่ไหมคนเดียว
ก็ บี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 
อะไร
เทคมันกดเอามีไหมก็หายไปเลยเท่
ไม่
ตอนมันอยู่บนสนาม
มันอยู่ในสนามใช้
อืมเบตัวนะ
เอายังนะ
ยัง
เออผมใช้เด็กเก่าต่อดีกว่า เล่นได้เล่นได้ฟาร์มต่อ
หมดเกลี้ยงแล้ว
นะใบพอดีเลยโลกร้ายแล้วก็ ซื้อแค่ล็อตอันเดียวมาใส่จบ
เก่งเลย
ฟาร์มโลกร้ายมันฟาร์มแตกอยู่แล้วหาเวทหาเวทหาลอสไง
อะไรดู ต้า ตาสองเกตอิมแพค
หาเวทหาลอสเวิลด์ไล่เวทหาลอสเวิลด์แล้วหาทุ่งลอสเวิลด์แปะ
ตา
เรียบร้อยไม่ต้องโลกร้ายเปลี่ยนเล่นลอสเวิลด์ <laughs> ทีเดียว
อะไรนะย้อนกลับ
ไม่มีเกตครับ
ไม่จำเป็นหรอกของมงของใหม่
ไม่มีเกตครับ
ของเก่าฟาร์มร้อนจบ
ทำไมล่ะครับ
ใช่แค่คุณมีลอส
ร้อนสู้ของใหม่ได้สบาย
ใช่ลอสสู้ของไหนได้สบายนะ
ประเด็นก็คือร้อนแม่งราคาแพงแล้วเพราะแม่งสองพันใบแล้วต้องแยกกับบี
อืมถูกต้องลอสจะราคาแพงแน่นอนมีคอมพิวต์ลอสอยู่แล้ว
ไอ้นั้นด้วยไอ้ไอ้ไดไดแมนอะ
ไดแมน อะไรของมันไดแมน
ไอ้สายที่ไปฟาร์มร้อนอะ
บัดดี้ไดแมนเฮ้ยนี่นี่เล่นสายโม่กองเหรอครับ
เอามา
ทำไมเด็กเขาจะเอาอะครับ
ที่ที่ดีเมนชั่น
เอดี
อืม
เก่งเกิน
ก็คุณดิวพูดใช้ไม่ได้เลย
ดีดัก
คุณดิวเนี่ยเป็นแพ้ระบาปกว่าแต่ทำนะตอนนี้
ตาย
สู้เขา
ธัญเทศ
ใช่ ถ้าเขายังเบียนหน้าผมผมจะตามเขาไปที่โรงเรียน
ตาย
เข้าตายแล้ว
บ้านะ เขาตายแล้วเหรอ
เขาตายครับ
ทำไมคุณทำแบบนี้อ่ะ ต้องคงต้องรีเกมมั้งเอาผู้เล่นอ่าโอเคใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe Acapital คุณทำทามคุณธัญเทพด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
นานี่